สาธารณสุขอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ได้พัฒนาบริการสุขภาพให้แก่ประชาชนในเขตอำเภอท่าช้าง เชื่อมโยงกันในทุกระดับทั้งโรงพยาบาลชุมชน จนถึงโรงพยาบาลประจำตำบล ดูแลสุขภาพชาวบ้าน ครอบคลุมทุกหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบ สร้างเครือข่ายที่ไร้รอยต่อ ทำให้ประชาชนอุ่นใจในการดูแล
Family Care Team นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ บุคลากรสาธารณสุขร่วมกับ Caregiver หรือชุมชนได้เข้าไปดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียง ให้การดูแลให้การช่วยเหลือ ทางโรงพยาบาลท่าช้างได้ส่งทีมแพทย์ พยาบาล เภสัชกร ทันตแพทย์ ลงไปทำงานที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อจัดคลินิกให้บริการเบาหวานและความดัน การดูแลของทีมแพทย์ซึ่งเป็นสหสาขาวิชาชีพนี้ จะประสานการทำงานร่วมกับ Family Care Team ในชุมชน ซึ่งจะประกอบไปด้วยอสม ซึ่ง Care Team ตรงนี้จะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ
อสม.และจิตอาสาร่วมกับทีมหมอครอบครัวดูแลสุขภาพผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้พิการอย่างใกล้ชิด มีการผสมผสานภูมิปัญญาพื้นบ้านในการทำกายภาพบำบัดแก่ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยแพทย์แผนไทย ด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็ง องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้เข้ามาสนับสนุนการดูแลผู้ป่วย ช่วยส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชุมชน เครือข่ายสุขภาพที่เข้มแข็งไร้รอยต่อ ก่อเกิดรอยยิ้มจากผู้ได้รับบริการ สร้างกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอท่าช้างทุกคน ที่ได้ร่วมกันดำเนินงานสร้างเครือข่ายไร้รอยต่อ ถักทอคุณภาพชีวิตทุกสิทธิเท่าเทียม